เขาไม่ได้บูลลี่ พอกำลังพูดว่าเขาบูลลี่ว่าเขาบิดเบือนว่าเขาอย่างนั้นอย่างนี้เอามานั่งพูดว่าเขาดูถูกเขาไม่ได้ดูถูก เพราะสิ่งที่ตัวเองพูดมันย้อนแย้ง เป็นมาดาม อีหนูนาอีกระจอกกูไม่ให้ค่ามึงอีกระจอกหนูนา แล้วสิ่งที่ตัวเองนำเสนอน่ะ มันบิดเบือน เพราะตัวเองไปทำเขาไปพูดให้เลไลเสียหายก่อน หาเวเลไลพยายามจะเสียม หาเวเลไลเนี่ย ทำพฤติกรรมเนี่ยเก้งเก้งกังกังกุ้งกวงกังกังอยู่อย่างนั้นน่ะเหมือนมีพิรุธอย่างนั้นอย่างนี้พยายามพูดให้เขาเนี่ยผิด สุดท้ายตัวเองไงอืม ไม่อ่าตรงปกค่ะตอนนี้ใช่ แล้วทีนี้กำลังอินได้ที่ไงแล้วมันมีคนเข้าไปไง พอคนเข้าไปอย่าลืมนะคนที่มันนั่งโกหก แล้วคนที่เขาพูดถูกจุดแทงใจดำอ่ะ หนึ่ง เขาคนที่เขาพูดแล้วมันถูกจุดแล้วแทงใจดำความทุกข์ที่มันมีอยู่ในตัวอยู่แล้วอ่ะพอเห็นคนเนี่ยเข้าไปหา ใครเข้ามาน่ะทั้งลูกสาวลูกสาวแล้วก็อีกคนนึงไม่รู้ใคร ใครเข้ามาน่ะ ขอโทษนะ อ่ากำลัง <laughs> ถามว่าน่าสงสารไหม มันทำตัวมันเองไม่มีใครไปดูถูกมันมีแต่คนเขาสงสารมัน ไม่มีใครไปดูถูกมันเลย กำลังกำลังได้ที่ไงหวัดดีจ้าอีลาหวัดดีค่ะพี่หนูนาหวัดดีจ้าทุกคนเลยนะคะนี่ไง ร้องไห้สร้างภาพใช่ เพราะว่าได้จังหวะไงได้จังหวะ ได้เวลาพอดี เพราะว่าเอาตัวนี้ไปเป็นคอนเทนต์เพื่อที่จะเรียก เพื่อที่จะเรียกร้องความสงสาร ทั้งๆที่เขาไม่ได้บูลลี่อะไรเลยทั้งๆเขาไม่ได้ดูถูกอะไรเลยแต่เขาพูดความจริง นะ
มาเลย
So you may wish to join my Patreon. It's becoming one of the most exciting
ขอโทษนะเฮียพอเห็นเฮียแล้วมัน
I can remember.
ขอโทษเฮียไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้โทษเฮียโทษ
ฮะฮะเอามาแค่นี้แต่ที่จริงยาวกว่านี้ ยาวเป็นสิบนาที หนังมันเข้ามา สวัสดีทุกคนนะคะ ทำไมต้องมาดูถูกพี่หนูนาด้วย ดิฉันไม่เคยอดเคยอยากค่ะ ดิฉันอยากกินอะไรดิฉันก็ได้กินนะพี่หนูนาอยากกินอะไรพี่หนูนาก็ได้กิน แต่ทำไมต้องมาดูถูกกันด้วยอ่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจ ทำไมมิสโลต้องมาดูถูกพี่เพราะพี่ เพราะพี่เนี่ยทำปาเกตตี้กินนะ ทำไมไม่ต้องมาพูดอย่างเงี้ย แม่จ๋า หนูกอดแม่นะคะกอดแม่โอ้ อ้าว อ้าว ใช่กาดำลูก ใช่กาดำลูกแม่อีกไหมเนี่ย เฮียคะเฮียเข้ามาหนูดีใจ แล้วนี่ใครอีกอ่ะฮ่า กาดำกาดำลูกแม่ กาดำมาให้กำลังใจแม่เหรอ ใช่ค่ะแม่ หนูรักแม่นะคะ กาดำ โอ้กาดำรู้ไหม กาดำแม่บอกว่ากาดำเป็นคนส่งข้อมูล แม่บอกว่ากาดำเป็นคนให้แม่เล่นอีหนูนาเล่นอีจันสี นี่กาดำยังมีน้ำใจเข้ามาหาแม่เลยจ้ะ ค่ะแม่ค่ะ ตอแหล <laughs> ตอแหลค่ะพี่น้องค่ะ ตอแหลทั้งแม่ทั้งลูก ฮิเลค่ะ คือไม่คาดคิดว่ากาดำจะเข้าไปไง คิดว่ายังยังไงกาดำก็ไม่เอา เพราะทำไม พอพูดชัดเจน ว่ากาดำเป็นเป็นคนที่ให้เล่นคนนั้นเล่นคนนี้ นางไม่คาดคิดว่ากาดำจะเข้าไปให้กำลังใจไง ได้จังหวะเลยอ่ะ เลยอ่ะเออ เห็นไหม ทำไมถึงเป็น แล้วตอนนี้ยิ่งบิด สองวันที่แล้วบอกจะไม่ยุ่งจะไม่ด่าใครจะไม่พูดอะไรถึงใคร วันนี้ด่าสีค่ะ วันนี้ด่าจันสีค่ะ ทำไมถึงด่าด่าเรื่องงัวค่ะ <laughs> ด่าเรื่องงัวพูดเรื่องกฎหมายใช่ไหม ได้คอนเทนต์เพราะมันไม่ได้พูดให้พวกเราเนี่ยสงสารอะไรมัน แต่ที่มันได้ใจคือ เอฟ ซี ควายไง เอฟ ซี ควายที่ยังบอกเชื่อมั่นในตัวป้า แล้วสิ่งที่เขาทำสมควรไหม สมควรจะเอาป้าออกมาประจานป้า ผู้หญิงคนนั้นที่ชื่อเรไลทำไม่ถูกต้อง ทำไมไปหาป้าแล้วต้องเอาป้าออกมาประจาน นี่ไงคือคนพวกนี้ปึก นี่ไงเพราะอะไรคะ ทำไมเลไลต้องพูด ทำไมเลไลจะต้องออกมาพูดแบบนี้เพราะทำไมเหรอคะก็เพราะมันเอาไปบิดไง มันบิดโดยที่ไม่ใช่ความจริงแล้ววันนี้ยังพูดเรื่องตู้เย็น ว่าทำไมเลไลต้องคะยั้นคะยอให้ป้าเนี่ยเปิดตู้เย็น ทำไมต้องให้ป้าเนี่ยเปิดตู้เย็น แล้วเลไลก็ เพราะอะไร เพราะกลัวของมันเสีย เพราะเลไลซื้อไส้กรอกถ้าเป็นภาษาเยอรมันเขาจะเรียกว่าอืม มันไม่ใช่สลามี่แต่เป็นเป็นอ่ะเหมือนสลามี่อ่ะ ใช่ไหมมิตรสลามี่นะถ้าเป็นเยอรมันเนาะสลามี่หรือว่าอ่ะไส้ถ้าบ้านเราไส้กรอก เขาคงกลัวมันเสียนะอันนี้พี่หนูนาก็ไม่ได้ถาม เขาอ่าเขาก็พูดให้ฟังว่าหนูกลัวว่าของมันจะเสีย หนูเห็นในบ้านแกแล้วน่ะหนูกลัวของมันจะเสียหนูก็เลยบอกให้แกเปิดตู้เย็น ให้แกเปิดตู้อ่าไม่ใช่ให้แกเปิดตู้เย็นเอาไปไว้ในตู้เย็น แกไม่ได้คะยั้นคะยอแต่ให้เอาของเนี่ยไปเก็บไว้ในตู้เย็น แกก็ดีใจนะพี่แกก็เปิดตู้เย็นเพราะตู้เย็นก็ ติดกับตัวหนู พอเปิดออกมาไม่มีอะไรเลยเออมันไม่มีอะไรเลยอยู่ในตู้เย็นน่ะเขาก็มาเล่าความจริงเพราะมันเอาขึ้นไปบิด มันบอกว่าเลไลพยายามที่จะมันเปิดตู้เย็น มันพยายามที่จะให้สังคมคิดว่า เลไล ไปสอดแนมมันอะความหมายนะคะทุกคนคิดอย่างนั้นนะไปสอดแนมไปแอบดูอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ แล้วทีเนี้ย นางบอกว่าดิฉัน พูดถึงเรื่องตู้เย็นแล้ว ดิฉันไม่กล้าพูดไม่กล้าบอกป๋าเลย ดิฉันก็ไม่กล้าบอกป๋าเลย ว่าเรไลเขาดูถูกเรา ก็มาหาเราแล้วเขาดูถูกเรา ทำไมมึงไม่บอก ทำไมมึงไม่บอกผัวมึง ว่าเลไลเขาไปเพราะอะไร เลไลเขาไปเพราะมึงท้าเขา เพราะมึงท้าทายเขา มึงบอกถ้าคุณเลไลแน่จริงให้มามาหาดิฉันที่บ้าน เพราะคุณเลไลเนี่ยน้ำลาย เพราะคุณเลไลเนี่ยจะไปแจ้งความดำเนินคดีดิฉัน ว่าดิฉันหมิ่นว่าดิฉันด่าว่าดิฉันเอาขึ้นมาแฝงและบูลลี่ให้คุณเลไลเสียหาย คุณเลไลไม่ต้องไปเสียเวลาหรอกค่ะเพราะดิฉันก็อยู่ฝรั่งเศสเหมือนคุณเลไล เออเหมือนกันกับคุณเลไลเพราะฉะนั้นถ้าคุณเลไลเนี่ยจะมาหาดิฉันก็ได้นะคะยินดีต้อนรับเชิญค่ะ เลไลเขาก็ไม่ได้สนใจ สุดท้ายเลไลก็มา อ่า สุดท้ายเลไลก็ไปหา เพราะคำท้าทาย